ด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนทั่วประเทศ ใครมีโฉนดที่ดินห้ามทำสิ่งนี้ ระวังจะพลาดเรื่องนี้ ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า รู้หรือไม่ นำโฉนดที่ดินไปเคลือบพลาสติก เท่ากับโฉนดที่ดินนั้นชำรุด โฉนดที่ดินถือเป็นเอกสารสิทธิที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ จึงทำให้หลายๆ คนคิดที่จะนำไปเคลือบพลาสติกถนอมและเก็บรักษาไว้เพื่อป้องกันการชำรุดหรือซีดจาง การทำเช่นนี้อาจทำให้โฉนดที่ดินนั้นเสียหายได้ เพราะการเคลือบโฉนดที่ดินจะทำให้ไม่สามารถพิมพ์รายการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน เช่น การโอน การจำนองในสารบัญจดทะเบียนด้านหลังโฉนดที่ดินได้ ถือเป็นกรณีชำรุด สำหรับใครที่นำเอกสารไปเคลือบแล้ว เจ้าของโฉนดที่ดินสามารถติดต่อสำนักงานที่ดิน ที่ที่ดินตั้งอยู่เพื่อออกใบแทน ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถออกใบแทนได้ โดยไม่ต้องมีการประกาศ 30 วัน โดยด้านหน้าโฉนดที่ดินเหนือครุฑจะมีคำว่า ใบแทน กำกับไว้ ใบแทนดังกล่าวมีสถานะเทียบเท่าโฉนดที่ดินเดิมทุกประการ คำแนะนำจากกรมที่ดินมีดังนี้ 1. ไม่ควรนำโฉนดที่ดินไปเคลือบ เนื่องจากหากมีความประสงค์จะทำนิติกรรมในโฉนดที่ดิน จะต้องเสียเวลาในการสร้างใบแทนโฉนดที่ดินขึ้นใหม่ 2. ควรหาซองพลาสติกมาใส่โฉนดที่ดิน เพื่อป้องกันความเสียหายจากการชำรุด 3. กรณีมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมที่ดิน BOL Call Center โทร 021415555 หรือสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ